อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องยกให้ทางคุณวุฒินันท์เลยสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการให้ใบอนุญาตทีวีดิจิตอลสาธารณะมันเกิดอะไรขึ้นคุณวุฒินันท์
ครับก็หลังจากที่กสท.หรือว่าคณะกรรมการบอร์ดกสท.วิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์หนึ่งในคณะกรรมการของกสทช.เขามีมติออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า3-2 ที่ว่าเนี่ยเขาจะให้ทีวีสาธารณะที่ประเภทดิจิตอลทั้ง 12 ช่องเนี่ยอยู่ใน48
ครับ
ช่องที่การประมูลดิจิตอลจะเกิดขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่าช่องต่างๆอย่างที่กสทช.กำหนดเอาไว้ก็คือช่อง 5 ช่อง 11 แล้วก็ไทย PBS 3 ช่องนี้อยู่ในทีวีสาธารณะซึ่งกสท.เขามีมติด้วยคำว่า Beauty Contest ก็คือประเมินจากศักยภาพของสถานีโทรทัศน์นั้นๆนะครับว่าจะเข้าข่ายกับทีวีดิจิตอลสาธารณะหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเมื่อช่วง 2 วันที่ผ่านมานี่เองช่วงเมื่อวานนี้เองนะครับทางสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยก็มีการเปิดเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพูดคุยถึงหลักเกณฑ์ต่างๆของกสท.ว่ายังไม่มีความชัดเจนนะครับซึ่งหลายคนซึ่งเป็นนักวิชาการหลายคนเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเวทีนี้นะครับว่ากสท.นั้นไม่ควรที่จะนำช่อง 5 ช่อง 11 นะครับเข้าข่ายทีวีสาธารณะถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเนื้อหาหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะเข้าข่ายให้กับ เอื้อประโยชน์ให้กับทางทบวงกระทรวงกรมต่างๆแล้วช่องไทย PBS เนี่ยเขายกตัวอย่างออกมาเลยว่าช่องไทย PBS นั้นเป็นช่องหนึ่งที่เป็นทีวีสาธารณะซึ่งมีความแตกต่างกับช่องธุรกิจหากมองไปแล้วช่อง 5 ณ วันนี้ซึ่งออกอากาศแบบระบบอนาล็อกที่เราดูอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นการออกอากาศที่เป็นเนื้อหาผังรายการตามเดิมแล้วมติของกสท.เนี่ยเขาบอกว่าให้การออกอากาศแบบอนาล็อกเหมือนกับออกอากาศดิจิตอลไปด้วยเขาก็เลย มีความกังวลเรื่องของกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอย่างขัดหลักกับมาตรา 11 นะครับของพระราชบัญญัติวิทยุกระจายเสียงนะครับซึ่งก็ออกมาหลายหลักข้อทีเดียวนะครับซึ่งการเสวนาในประเคนทีวีดิจิตอลสาธารณะเนี่ยเป็นการรัฐประหารของกสทช.หรือเปล่านี่คือเสียงส่วนใหญ่ก็บอกมาว่าแบบนั้นนะครับซึ่งทางกรรมการกสทช.คุณสุพิญญากลางนรงค์เนี่ยก็เตรียมที่จะรวบรวมข้อเสนอ 7 ข้อจากนักวิชาการที่มาพูดคุยกันเมื่อวานนี้นะครับเข้าเสนอต่อประชุมบอร์ดกสท.ในวันที่ 1 ก็คือวันนี้ตอน 9:30 น.นี่แหละครับเพื่อที่จะให้ชะลอและทบทวนมตินี้ก่อนออกไปก่อนรวมทั้งมีการ ประเด็นวางกฎเกณฑ์ในการให้คลื่นแก่ผู้ประกอบการรายเดิมและรายใหม่ 8 ช่องด้วยกันหากกสท.มีท่าทีที่จะทบทวนก็จะมีบรรยากาศที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ไหนจะเรื่องหนึ่งที่จะต้องมีผลกับทางด้านของกรรมการกสทช.ทั้ง 11 คนด้วยว่าถ้าหากเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนแล้วนักวิชาการเหล่านี้แหละนะครับอาจจะต้องนำเรื่องนี้ไปสู่ศาลปกครองเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีในเรื่องของการความชัดเจนในเรื่องนี้แล้วยังไม่ได้เปิดให้มีการ ประชาพิจารณ์หรือว่ารับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนในเรื่องของการกำหนดทีวีสาธารณะเลย ก็เลยเป็นห่วงว่าเนื้อหาสาระที่ว่ามานี้นะครับอาจจะยังไม่เข้าข่ายตามหลักของทีวีดิจิตอลประเภทสาธารณะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านพลาดไม่ได้นะครับต้องรอดูการประชุมของบอร์ดกสท.ด้วยที่คุณสุพิญญากลางณรงค์เนี่ยพยายามจะเสนอให้ที่ประชุมมีมติชะลอเรื่องของมติเดิมไปก่อนนะครับกับการให้ใบอนุญาตทีวีดิจิทัลประเภทสาธารณะโดยเฉพาะกับช่อง 5 แล้วก็ช่อง 11 เพราะถ้าไม่ชะลอนี่สงสัยเจอกันในศาลแน่นอนนะฮะอันนี้คือบอร์ดของกสท.นะครับเรื่องของวิทยุแล้วก็โทรทัศน์มาดูอีกหนึ่งมุมของทางกสทช.บ้างกับบอร์ดกทค.ครับคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมปัญหาที่ตอนนี้กทค.กำลังเผชิญอยู่ก็คือความพยายามในการเปิดให้บริการ
ครับ
3G บนคลื่น 2.1 กิกะเฮิรตซ์ที่ตามใบอนุญาตเนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนว่าต้องลดค่าบริการให้ได้ 15% ปรากฏว่าณตอนนี้นะครับไปสำรวจตรวจสอบดูบรรดาแพ็กเกจที่ค่ายมือถือเขาเตรียมเอาไว้กับบริการ 3G บนคลื่น 2.1 เขาไม่ลดค่าบริการ 15% ฮะแต่เขาไปใช้วิธีการเพิ่มจำนวนโทรศัพท์หรือว่าเพิ่มจำนวนเวลาในการโทรฟรีรวมถึงการให้บริการ Data เพิ่มมากขึ้นแทน คุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์นะครับหัวหน้าคณะผู้บริหารส่วนงานการตลาดของ AIS เขาบอกว่าแพ็กเกจของเขาจะมีการปรับเปลี่ยนครับโดยการเพิ่ม top up ให้อย่างแพ็กเกจ839 บาทเนี่ยอันนี้หลายท่านคงใช้บริการกันอยู่นะครับไม่ได้ลดในส่วนของราคาครับแต่ว่าจะไปเพิ่มให้ในส่วนของการโทรฟรีจากของเดิม500 นาทีก็จะเพิ่มเวลาการโทรให้มากกว่ามูลค่า 15% หรือแพ็กเกจที่ถูกลงมาหน่อยเป็นแพ็กเกจ200 กับอีก10 บาทซึ่งไม่มีบริการ Data เนี่ยนะครับแต่พอโอนมาอยู่ในระบบ 3G บนคลื่น 2.1 แล้วก็จะเพิ่ม top up ในส่วนของการดาวน์โหลด Data ให้ 50 เมกด้วยกันซึ่งก็เตรียมจะส่งแพ็กเกจเหล่านี้ให้ทางด้านของกสทกทคนะครับมีการพิจารณาต่อไป ทีนี้พอไปฟังในมุมมองของประธานบอร์ดกทคครับพันเอกเศรษฐพงษ์มณิสุวรรณความจริงด้านหนึ่งก็ดูเหมือนว่าจะยืนหยัดหนักแน่นนะครับว่ายังไงโอเปอเรเตอร์ต้องทำตามเงื่อนไขใบอนุญาตที่ระบุให้ลดค่าบริการลงมา 15% ถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็ถือว่าทำผิดเงื่อนไขและมีสิทธิ์จะริบใบอนุญาตได้แต่พอนักข่าวจี้ถามหนักๆเขาหน่อยว่าแล้วถ้าเกิดผู้ประกอบการเข้าไปเพิ่ม top up ให้แบบนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขหรือไม่เข้าเงื่อนไขกันแน่พันเอกเศรษฐพงษ์อ้ำๆอึ้งๆนะฮะไม่ได้ตอบแบบฟันธงลงมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ความเห็นได้ต้องรอเอกชนยื่นแพ็กเกจมาก่อนแต่ถ้าไปถามอีกท่านหนึ่งครับในฐานะที่กำกับดูแลคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอาจารย์เดือนเด่นนิคมบริรักษ์ท่านนี้บอกชัดเจนครับว่าไม่เห็นด้วยครับถ้าหากว่าโอเปอเรเตอร์จะมาทำแบบนี้เพราะมันกำหนดมูลค่าได้ยากคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าการจะไปเพิ่มจำนวนวินาทีของการโทรศัพท์ให้เพิ่มมูลค่าขึ้นมา 15% เนี่ยมันคืออะไรมันจะดีขึ้น 15% จริงไหมดังนั้นผู้ให้บริการแต่ละรายควรปฏิบัติตามข้อกำหนดของกสทช.ด้วยการลดค่าบริการลงมาเป็นเงินมากกว่านะฮะ นี่ฮะยังต้องเถียงกันอีกหลายยกเหมือนกันกว่าจะได้เห็น 3G บนคลื่น 2.1 แล้วก็แพ็กเกจที่ออกมา
มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของทางด้านรถคันแรกหลายๆคนเนี่ยใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของภาษีรถคันแรกซึ่งทางด้านของกรมสรรพสามิตเองก็ได้เตรียมที่จะนำเงินส่งแต่ปรากฏว่าหลายคนก็อาจจะมีความกังวลนะครับว่าเงินเม็ดเงินเหล่านั้นที่มาให้กับผู้ที่ได้มีการจองรถไปเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนแต่ผลปรากฏว่าตอนนี้ฮะทางด้านของรัฐมนตรีคลังนะครับก็ได้ออกมาระบุนะครับพูดถึงการคืน
ครับ
เม็ดเงินให้กับ คนจำนวนกว่า 31,000 ล้านบาทเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะมีการจ่ายก่อน 3,400 ล้านบาทด้วยกันโดยทุกคนเนี่ยฮะเขาจะได้รับเงินพร้อมกันทุกรายซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นมานั้นเองรัฐมนตรีกระทรวงคลังนะครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง บอกว่าสาเหตุหลักก็คืองบประมาณที่ตั้งไว้ 7,250 ล้านบาทนั้นไม่พอจ่ายเพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 392 ล้านบาทเองรัฐมนตรีคลังก็เลยต้องลงนามให้ใช้เงินคงคลังโดยจะจ่ายเงินคืนให้เหมือนเดิมคือทุกวันที่ 5 ของเดือนนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับการทำงบประมาณในปี 2557 รัฐบาลก็ต้องตั้งงบประมาณมาคืนเงินคลังเนี่ยรวมถึงต้องตั้งงบประมาณเพื่อมาจ่ายคืนให้ผู้ได้สิทธิ์ ที่เหลืออีกประมาณ 50,000 ล้านบาทด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าโครงการรถยนต์คันแรกมีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดคิดเป็น 1 ล้านกว่ารายนะเป็นเงินที่ต้องจ่ายอยู่สูงอยู่ที่ 91,000 ล้านบาทก็สูงกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลนั้นเคยตั้งเอาไว้อยู่ที่เพียงแค่ 500,000 รายแต่ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเลยนะครับ ซึ่งทางด้านของอธิบดีกรมบัญชีกลางอย่างคุณมนัสก็ได้เคยออกมาพูดแล้วนะครับว่าโครงการที่รัฐบาลได้เก็บภาษีสรรพสามิตรถยนต์มาก่อนหน้านี้แล้วอยู่ที่ 120,000 ถึง 130,000 ล้านบาทซึ่งตอนนี้ได้มีการจ่ายเงินคืนให้ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการทั้งสิ้นแสนกว่าขออภัยครับล้านกว่ารายแล้วก็เป็นเงิน 90,000 กว่าล้านบาทแล้วก็มีแนวทางทยอยจ่ายคืนหลังที่ประชาชนถือครองรถยนต์ครบ1ปีแล้วด้วยซึ่งตรงนี้เองนะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคลังคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยก็เตรียมที่จะดำเนินโครงการรถคันแรกก็บอกว่าไม่ได้มีความกังวลในเรื่องนี้เลยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนี้ไปดำเนินงานให้มีความคืบหน้าทุกๆเดือนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิ์รถคันแรกนั้นก็คงต้องสบายใจได้นะครับว่ายังไงก็แล้วแต่ทางกระทรวงคลังก็น่าจะอนุมัติให้วงเงินทั้งหมดนี้มาจ่ายคืนให้กับผู้ใช้รถยนต์คันแรกของรัฐบาลในช่วงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นพอท่านได้เงินคืนไปแล้วอย่าลืมว่าท่านก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะครับไม่ใช่ว่าไปโอนให้กับคนอื่นในระยะเวลา 5 ปีไม่อย่างนั้นสุดท้ายท่านก็โดนริบเงินคืนเหมือนกันพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดหุ้นไทยกันดูหน่อยฮะดูเหมือนว่าจะหวือหวาเหลือเกินในช่วงเช้าวันนี้ตกลงจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อติดตามช่วงหน้าครับ
ครับ